คนตื่นสายดิ
เฮ้ยเขาตื่นเช้าหมดใครเนี่ยเขาตื่นสาย
โอ้ฉันตื่นสาย โอ้อยู่กันครบอยู่กันครบ คุณอ้ำขับรถมาแล้วครับ
ผ่านทำไมเนี่ยคนกินอยู่
ก็บอกว่ารถมาแล้ว
เนี่ยกำลังไปแล้ว
อ้าวรถมาแล้ว
เร็ว ไอ้เหี้ยไม่รู้จักแฟมิลี่มาร์ทจ้ะ
สัมภาษณ์โค้ชป๊อตหน่อยวันนี้เจออีวอส
เอ้ย เจอ Neo อย่าให้ผมต้องดับก็พอ
เอ้ย
ใครพูดนะ
ฉายาน้องเต้แปดแซ่บนี่ได้มาจากไหน คือปากดีหรือว่ากินเก่ง
ไม่คนอื่นมั่วกันนะพี่
โอ้ดูดิปากแซ่บไม่แซ่บขนมเต็มโต๊ะเลย
เอ้ย
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เอฟที โอเล่ด้วยนี่นี่โชว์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  เราทำแล้วเราได้แล้ววะนี่ครับนี่นี่ นี่ครับเข้าได้แล้วนะครับอ่าสปอนเซอร์นะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับก็รีบลงได้แล้วนะครับกินมาหลายซีซั่นแล้วครับ
ก็หนึ่งศูนย์ไปแล้วอ่ะ
มาตรงนี้แล้วฟิกเกอร์ไปด้านหน้าแพมเยอร์พยายามจะเคลียร์ก่อนแล้วจะเสียมาขอดูเลือดคือแต่ว่า damage แต่ดูเพียงพังไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับ Neo หัวฝ่ายอยู่กลางวงล้อมแบบนี้โทนี่ฟิกเกอร์ตามเข้าไปด้านหน้าแฮปปี้กระโดดไหลเข้ามาแบบนี้ได้คิกเกอร์ไปก่อนศพแรกครับยังเปิดมาได้ก่อนแล้วตีป้อมเป็นจังหวะสุดท้ายเพื่อปิดเกมนี้ไปครับทำให้ต่อกลางน้ำครับแต่เคนกีล่าโดนแทงเข้าจากแฮปปี้ตามออบด้วยครับตรงนี้พยายามจะเคลียร์ก่อนนะของเฟลิกแต่ว่าใช้ช็อคไปเมื่อกี้แล้วกด sprint มาแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับเสี่ยงต่อเนื่องจากทารอนครับแล้ว tower ไปด้วยตรงนี้ฮะด้านหลังพยายามจะประกบมา flank จากทางด้านหลังจากทางฝั่งของแป้งเพเยอร์ครับคือเลยจะยิงฟรี support อยู่ครับแต่ว่าแฮปปี้รอจังหวะจะใช้ skill ดูเบิร์ดจะเป็นจังหวะ stun โดนจากฝั่งของอีเรสด้วยครับเรียบร้อยครับเป็นศพไปครับตรงนี้ฮะด้านหลังโมซาตามเข้ามาเติมเสริมได้แต่ว่าทีมงานเขาเยอะมากจริงกดบัคออฟฟลอสมาติดอยู่กลางวง
แล้วหันไปโฟกัสใส่เคอร์ลิกอีกแล้วช็อกมาเลยครับแย่งไม่ได้ครับ
แล้ว ช็อกมา ตัดจากทางด้านเฟลิกแต่ไม่ได้ครับตรงนี้แล้วเสีย เคลียร์ยากครับ เคเรตเกิดมาเลือดครึ่งแล้วครับตรงนี้อีเรสยังยิงฟรีอยู่ด้านหลังคิล่าเอ่อโดนลูกหลงจนหายไปเลยครับเข้าไปด้านหลังจากฝั่งโอไฟรอจังหวะอยู่เคเรตติดกลางวงล้อไม่ไหวเหมือนกันลงไปนอนกองและเหลือแค่ทางฝั่งของเฟลิกซ์เท่านั้นครับคลิปด้านล่างไหลเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับปิดบัญชีเป็นเอสไปและพร้อมกับการ ตัวมาแตะตัวแบบนี้แล้วดึงกลับมาได้ทางของโทนี่ครับทำ damage ใส่แต่เขารออยู่เหมือนกันครับโขกไปแล้วดึงกลับมาได้ทางของแพ้เพียงโดดไปหนึ่งทีแล้วตามเข้ามาโดดไปหนึ่งทีเพื่อไฟมางานตัวจากทางแฮปปี้เอาโฟไฟครับตามเข้ามาเก็บแต่ว่าแฮปปี้ตามไปก่อนครับดึงเข้ามาแบบนี้กดมาร์คออฟฟอร์สวนขึ้นไปแต่เขาอยู่กันค่อนข้างเยอะมากตัวนี้ต้องโดดออกมาก่อนจากโอไฟครับไล่ตามมาจากทางของโมซาร์ทเฟลิกซ์ด้านหลังมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่โทนี่ดึงกลับมาแล้วเป็นคิวใช้งานครับไล่เข้ามาค่อนข้างที่จะลึกมากสำหรับโมซาร์ทโอนยิงง่าย
โอ้ไฟเข้าหลัง อุ้ยเขียวหรือเปล่า
โอ้โห จังหวะวอล์กครับน่าจะลด damage แล้วเฟลิกซ์โดนดึงเข้ามาแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ save ไม่ทันครับโอ้แฮชแท็ก save เฟลิกซ์ครับแต่มันไม่มีไม่เกิดขึ้นฮะแล้วตรงกลางครับไปโดนไหลมาแบบนี้ครับเทเรโดน damage มันหนักมากครับถอยตามเข้ามาเป็นโทนี่เข้ามาถึงประกบตัวแล้วครับโมซาร์ทแล้วตอนล่างโดนดึงเข้ามานั่นเลยครับเป็นศพไปครับแล้วยังไหลเข้ามากันอย่างต่อเนื่องตรงนี้เพียงทำกันไปเหลือแค่สองโมซาร์ทคิล่าตายตกลงไปเหลือเพียงแค่โมซาร์ทเท่านั้นและคีบเข้ามาตรงนี้น่าจะเป็น
โอ้ตัวทำเกมเหนื่อยไหมครับเนี่ยสองเกมทำเกม
ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ย ยังงงอยู่เดินไปทำไมวะ ตอนนี้คุณจะย้ายอยู่นีโอเหรอ
อะไรผมปกตินะแต่ห้องนู้นไง
เฮ้ย เฮ้ยคุณจะย้ายนีโอเหรอ เนี่ยเต้ปากแซบ วันนี้เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
สามเกม
เล่นสี่คนก็ได้ทีมผมอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ทีมผมโหด